ไหนอะมา
โอ้มาฝาคีรอ
ไหนอะไหนอะ ไม่ใช่ฉันนะ พ่อเอ๊ะ
เหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ ฮะ
เหนียว
เหนียว
นี่ไหนถึงก็เอ้ยก็ไก่ไหน
ข้อขันไอ้แล้วขวดคนรัก
ไม่ต้องกระโดดก็ได้ค่ะ
ควายพระ นะเขาคงขึงขันพระขันคันผางูใจก็จอจางใจดี ชยิงจีดัน ชาวิ่งหนีชนะชอลั่นจีชนะเชคู่กันเจ้าหญิงชอพาเราชาชวนพระจะปะตะหุ่น ชอสางคอมาละธรรมทอนาค่ะชอปะเท่าดุนยนโดนแห่ไม่มองโดเด็กตาที่มองจะเต่ารังตุ้นถ้าทุ่มแบกเขา
ไปเธอไปหาน้องพีทไป เดินไป ไปหาน้องพีทไปเร็ว ไปหา
วาย เอาใหม่ วาย โอ้อย่ากระโดดสิคะลูก โอ้ยเหรอ
ถอถุงแล้วถอถุงแล้ว ทำหลังตู้
ถุงแบกของทหารอวดทองทองคนนิยมลุงขวักควายโอเป็นไม้ทับถงปะปาตากลมพอพื้นทำลันผู้ผาทนทานปะพาวันตันพเชือกันพเชือเผากันไป มาคือคะเยอะแยะเที่ยวใหญ่ถ้าเรือพายไปเราดินใจลาบเวนโอยยอชนชลาเมียเมืองชลายจีนไหวยาสอเสือดาพนอพ่อหีบใส่ผ้าดาวจุลาผ้าไฟหยอกออ่านเมืองดงเชิงหูตาตอ
เอ๊ เก่งจังเลย
จบเลยอ่ะ ถิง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 ทำตาโตใหม่ดิตาโต
ดัดออก
โอ้
พ่อหีบใส่ผ้า
บอกฟันก็ยิงฟันนะ
เนี่ยถ้าฟัง
บอกเลย
เยอะฟัน
ถ้าเปิดเพลง
<laughs>